สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเยี่ยม
ประเดี๋ยวนี้ยายนะ มันปวดแข้ง
อ๋อ
แต่มันนี้แต่ก็เขาก็บอกให้เจ็บเนาะเจ็บแค่แข้งเนี่ยแข้งเดียวเนี่ย
เจ็บนักก็เจ้า
พอพอดีเวลาเดินมาเจ็บถ้าบ่เดินมาก็บ่เจ็บ
ยายไม่สบายขึ้นไหมคะ
อุ้ยจะได้พักนะลูกเนาะแล้วเราค่อยมาเยี่ยมใหม่ในโอกาสหน้า ค่ะ
ขอบคุณทุกๆคน
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ หน้า
อ่ะ ขึ้นมา
อ๋อขึ้น
องศา ยาย ยายเป็นลูกสองคน
ลูกสองคน
สาม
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 ยายมีปัญหาครอบครัว
มีปัญหาครอบครัว
เขาลงโรงเรียน ไปเรียนประสอบกัน หลายโรงเรียน และยายไม่ได้เรียน ในอำเภอไม่เรียนพศนั้น ยายจำไม่ได้ ยายแค่เป็น หัวหน้าแต่ ยายเลยคุณ ฝรั่ง อ่ะมา นี่
แอโรบิกเต้นไม่ได้แล้วเข่าเจ็บ <laughs> เข่าบวมเนี่ยเข่าบวม
อ่า
รักษาสุขภาพอยู่เห็นไหมพวกเราเนี่ยจะต้องรักษาเหมือนคุณยายนะ
อ่า
เราอายุไม่ใช่แน่นอนเนาะ
อ่าแล้วฟังจน
ว่า เด็กก็สามารถจะเป็นได้
อ่า
อ่า
กำลังใจ เครียดคิดมาก แต่ก่อนเคยอยู่ตึก เพิ่งเรียน
อ่า ว่าพลาดถลก
และหนูสองคน อยากขอ พระถิงนะ พระธาตุดอยสุเทพ ครูบาเจ้าศรีวิชัยอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงคุ้มครองให้ความร่มเย็น
เล่นของ
แก่อาจารย์และหนูทุกคนนะ ถ้าหนู ทุกคนมีแต่ความสุขปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรค ปราศจากภัย ปราศจากความยากจนเข็ญใจอะไรสาใดๆ อย่าได้มาแพร่พันอาจารย์และหนูทุกคน ตลอดชาตินี้และชาติหน้า และทุกชาติจงกว่าทุกคนจะถึงซึ่งวันวาน
ค่ะ
ขอหนู และอาจารย์